ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2510 การทดสอบผลลัพธ์ หยานหวงถูและหยานเจ๋อเซียนมองไปที่ไปชิงเอ๋อที่กำลังเดินออกไปจากศาลาหินด้วยความกลัวที่ปรากฏชัดในดวงตาของพวกเขา ไปชิงเอ๋อเหลือบมองมาและถามว่า พวกเจ้าเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้หรือไม่ ข้าไม่คาดคิดเลยว่าแม่นางไปจะไม่เพียงแต่สวยเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการฝึกฝนที่น่ากลัวเช่นนี้ด้วย สายตาของหยานหวงถูเฉียบคมและเย็นชา แม้ว่าเขาจะกลัวอยู่ภายใน แต่เขาก็ไม่ได้แสดงมันออกมา ไปชิงเอ๋อยิ้มและส่ายหัว พวกเจ้าสองคนจะเคลื่อนไหวก่อนไหม หรือข้าควรจะเคลื่อนไหวเอง ปีศาจสาว เจ้าเย่อหยิ่งเกินไป จะต้องมีปรมาจารย์จากตระกูลหยานหลัวมาเอาชีวิตเจ้าไปแน่ๆ หยานเจ๋อเซียนกล่าว ไปชิงเอ๋อกล่าว ใช่หยานอี้หรือเปล่า ข้าหวังว่าจะได้พบเขาเร็วๆนี้ ตอนนี้เจ้ายังมีโอกาสที่จะฆ่าตัวตาย หากข้าทำ ข้าเกรงว่าศพของเจ้าอาจไม่สมบูรณ์ หยานหวงถูกกัดฟันและเริ่มทำลายต้นกำเนิดเซียนของตัวเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็ถูกขัดขวางด้วยพลังสมาธิอันยิ่งใหญ่ พลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาไม่สามารถทำงานได้ และสภาพจิตใจของเขาก็เกือบจะพังทลาย หยานเจ๋อเซียนก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาสักเท่าไหร่ ดวงตาของนางว่างเปล่าราวกับว่านางได้กลายเป็นรูปปั้นดินเหนียว พวกเขาต้องการที่จะต่อต้าน แต่พวกเขาทำไม่ได้เลย งั้นก็ช่างมันเถอะ ข้าจะเป็นคนส่งพวกเจ้าไปเอง ไปชิงเอ๋อกล่าว จางลั่วเฉินยืนอยู่ต่อหน้าหยานหวงถูและหยานเจ๋อเซียน และปกป้องพวกเขาทั้งคู่ เขาปลดปล่อยมหาสมุทรไร้ชายฝั่งของกรอบเขตแดนแห่งความจริง เพื่อขจัดการกดขี่จากพลังสมาธิของไปชิงเอ๋อทันใดนั้นหยานหวงถูและหยานเจ๋อเซียนก็ฟื้นขึ้นมา ทั้งสองหายใจหอบอย่างหนักราวกับว่าพวกเขากลับมาจากขอบเหวแห่งความตาย พวกเขาจ้องดูจางลั่วเฉินด้วยสายตาแปลกประหลาด ไปชิงเอ๋อถามว่า เจ้าต้องการจะทำอะไร ข้าอยากปกป้องชีวิตของพวกเขา จางลั่วเฉินตอบ ไปชิงเอ๋อกล่าวว่า แม้แต่ตัวเองยังปกป้องไม่ได้เลย และจะหวังปกป้องชีวิตของพวกเขาได้อย่างไร เจ้าคิดว่าข้าสู้เจ้าไม่ได้เหรอ จางลั่วเฉินถาม ไปชิงเอ๋อจ้องมองเขาและยิ้ม ในที่สุดเจ้าก็ทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เจ้าอยากจะขอความช่วยเหลือจากพยัคฆ์ฝั่งทองใช่ไหม ถ้าถึงคราวนั้นจริงๆแล้วก็ พวกเราจะตายไปด้วยกัน จางลั่วเฉินกล่าว ไปชิงเอ๋อมองไปที่หยานหวงถู จากนั้นก็มองไปที่หยานเจ๋อเซียน นางจ้องมองลูกสาวคนโปรดของตระกูลหยานลัวอย่างระมัดระวัง เจ้าต้องการปกป้องเด็กในครรภ์ของนาง ดังนั้นเจ้าจึงไม่ลังเลที่จะขู่ข้าเลยใช่ไหม หากเจ้าขู่ข้าสำเร็จในครั้งนี้ ข้าจะไม่ถูกเจ้าจำกัดอย่างเข้มงวดอีกต่อไปในอนาคตใช่หรือไม่ แค่ครั้งนี้เท่านั้นที่ข้าจะปกป้องชีวิตของพวกเขาทั้งสอง จางลั่วเฉินกล่าวอย่างหนักแน่น หยานเจ๋อเซียนจ้องไปที่ด้านหลังของจางลั่วเฉินและรู้สึกซาบซึ้งเล็กน้อย นางรู้ดีว่าไปชิงเอ๋อมีพลังมากเพียงใดนางยังรู้ด้วยว่าด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของจางลั่วเฉิน เขาอาจต้องจ่ายราคาด้วยชีวิตหากเขาฝ่าฝืนคำสั่งของไปชิงเอ๋อ อย่างไรก็ตามเป็นเพราะการฝึกฝนของจางลั่วเฉินด้อยกว่าศัตรูมาก และเขายังสามารถยืนหยัดต่อสู้กับศัตรูได้โดยไม่ลังเลใจ จึงทำให้หัวใจของผู้คนสั่นคลอน สิ่งนี้ทำให้หัวใจของหยานเจ๋อเซียนซึ่งเคยลำเอียงต่อเขามาตลอดเปลี่ยนแปลงไปอย่างละเอียดอ่อน บางทีนางอาจจะไม่รู้จักจางลั่วเฉินดีมาก่อน ไปชิงเอ๋อมองไปที่หยานเจ๋อเซียนอีกครั้งเป็นเวลานานนางยิ้มและพูดว่า คุณหนูเจ๋อเซียนข้าอยากรู้มากเห็นได้ชัดว่าเจ้ายังคงบริสุทธิ์แต่ทำไมเจ้าถึงท้องล่ะ หยานเจ๋อเซียนตกตะลึงนางไม่คาดคิดว่าความลับที่นางซ่อนไว้จะถูกเปิดเผยโดยไปชิงเอ๋ออย่างไม่ใส่ใจเช่นนี้ แม้ว่าท่าทางของจางลั่วเฉินจะไม่เปลี่ยนไปแต่เขาก็ยังคงหันกลับมามองหยานเจ๋อเซียนในที่สุด เมื่อเห็นดวงตาของหยานเจ๋อเซียนเขาเข้าใจทันทีว่าคราวนี้ไม่ใช่กลอุบายของไปชิงเอ๋อ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเด็กในครรภ์ของหยานเจ๋อเซียนไปชิงเอ๋อมองจางลั่วเฉินและพูดว่า นางโกหกเจ้า เจ้าคิดว่าตอนนี้นางสมควรตายหรือยัง ใช่แล้ว ทารกในครรภ์ของข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา ทันใดนั้นหยานเจ๋อเซียนก็เงยหน้าขึ้นและเผยคางของนางออกมาไม่มีความกลัวใดๆในดวงตาของนางอีกต่อไป นางไม่อยากที่จะพาดพิงจางลั่วเฉินและต้องการขีดเส้นแบ่งระหว่างพวกเขาให้ชัดเจน จางลั่วเฉินไม่สามารถตายได้ เมื่อจางลั่วเฉินยังมีชีวิตอยู่มีโอกาสที่ดีกว่าที่เขาจะสามารถควบคุมไปชิงเอ๋อได้ในระดับหนึ่งในช่วงเวลาที่เหมาะสมยิ่งขึ้น มิฉะนั้นนางสงสัยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหยานวี่ลุงของนางเขาก็คงยากที่จะเอาชนะไปชิงเอ๋อได้เหมือนกัน เจ้าได้ยินไหมข้าจะให้โอกาสเจ้าให้เจ้าได้ฆ่านางเอง ไปชิงเอ๋อยืนข้างๆโดยประสานมือไว้ข้างหลัง จางลั่วเฉินนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่เขาและหยานเจ๋อเซียนอยู่ในโลงศพอย่างระมัดระวังค่อยๆเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นและเข้าใจบางส่วนได้คร่าวๆมันน่าจะเกี่ยวข้องกับมารดาเงาโลหิตมากกว่า เจ้าลังเลอยู่ทำไม จางลั่วเฉินกลายเป็นคนเฉื่อยชาจนฆ่าคนไม่ได้แล้วหรือไง หยานเจ๋อเซียนถาม หยานหวงถู่ยืนนิ่งโดยไม่พูดอะไร เขาตระหนักดีว่าสิ่งที่เขาพูดไปนั้นไร้ประโยชน์หากจางลั่วเฉินยืนกรานที่จะรักษาพวกเขาให้มีชีวิตอยู่ต่อไปเขาก็อาจยังมีโอกาสอยู่แต่สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วไม่มีโอกาสรอดชีวิตอีกต่อไปเพราะจางลั่วเฉินจะไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อปะทะกับไปชิงเอ๋อ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะปะทะกับไปชิงเอ๋อ จางลั่วเฉินไม่สนใจหยานเจ๋อเซียนและเดินไปหาไปชิงเอ๋อเขากางมือออกและพูดเสียงดังขึ้น ทุกคนรู้ว่าหยานเจ๋อเซียนคือผู้หญิงของข้าและกำลังตั้งครรภ์ลูกของข้า ถ้าข้าฆ่านางตอนนี้ชีวิตสองชีวิตจะถูกพรากไปในคราวเดียวเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปทุกคนจะมองข้ายังไงข้าจะไม่ยอมทนกับชื่อเสียงนี้ ไม่ต้องกังวลไม่มีใครจะแพร่เรื่องนี้ได้ ไปชิงเอ๋อกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้าไม่เชื่อหากข้าบรรลุถึงความเป็นเทพและกลายเป็นเทพสงครามของเผ่าโลหิตอมตะในอนาคตและเจ้าขู่ข้าด้วยเรื่องนี้ข้าคงอยู่เฉยไม่ได้ใช่ไหม ได้ถ้าเจ้าไม่ทำข้าทำเอง ไปชิงเอ๋อกล่าว ไม่ จางลั่วเฉินขัดขวางไปชิงเอ๋ออีกครั้ง เจ้ากำลังท้าทายขีดจำกัดของข้าอยู่ใช่หรือไม่ ไปชิงเอ๋อถาม ไม่เขาแค่ต้องการช่วยชีวิตของหยานเจ๋อเซียนเท่านั้น ทารกในครรภ์ของหยานเจ๋อเซียนมีสายเลือดของเขาอยู่ถือได้ว่านางเป็นลูกสาวแท้ๆของเขา กงหนานเฟิงเดินเข้ามาและพูดอย่างหนักแน่น จางลั่วเฉินถามว่าเจ้าพูดอะไรนะ กงหนานเฟิงกล่าวว่า ทารกในครรภ์ของนางมีเลือดของท่านเลือดของหยานเจ๋อเซียนและพลังศักดิ์สิทธิ์รวมกับแก่นแท้ของพลังของบรรดาเงาโลหิตดังนั้นท่านจึงเป็นพ่อทางสายเลือดของเด็ก จางลั่วเฉินสูดหายใจเข้าลึกๆและจ้องมองไปที่ไปชิงเอ๋อเขากล่าวว่าข้าได้ยินมาพอแล้วข้าต้องปกป้องชีวิตนาง การกลับชาติมาเกิดใหม่ของบรรดาเงาโลหิตมีความหมายบางอย่าง ไปชิงเอ๋อส่ายหัวเบา น่าเสียดายที่พวกเขาต้องตายแม้ว่าข้าต้องการฝึกฝนตัวเองแต่ข้าไม่อยากไปยั่วยุเทพเจ้าโบราณของตระกูลหยานหลัว การฆ่าพวกเขาตอนนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุด นางถอนหายใจ เฮ้ย จางลั่วเฉินทำไมเจ้าไม่คุยกับพยัคฆ์ฝั่งทองก่อนและดูว่ามันเต็มใจที่จะตายไปพร้อมกับข้าไหม ข้ายืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าข้าจะรับประกันชีวิตของนาง จางลั่วเฉินประกาศ เจ้าทำให้ข้าผิดหวังเหลือเกิน เมื่อเจ้าอยากตายนักข้าก็ทำได้เพียงแต่สนองความปรารถนาของเจ้าเท่านั้น ไปชิงเอ๋อผลักฝ่ามือของนางออกเบาๆจากนั้นเกล็ดหิมะก็ปลิวว่อน จางลั่วเฉินรู้สึกเพียงว่ามิติได้พังทลายลง จักรวาลถูกทำลายและโลกพลิกคว่ำเกล็ดหิมะทุกอันที่บินผ่านไปก็เหมือนดาวน้ำแข็งที่ปกคลุมไปด้วยหิมะไม่เพียงแต่จะบดขยี้เขาได้อย่างง่ายดายแต่ยังสามารถบดขยี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกได้อีกด้วย พายุหิมะ ข้างๆเขากงหนานเฟิงร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ไปชิงเอ๋อสามารถจับและฆ่าเจ็ดผู้ดำได้ทั่วอวกาศทุกครั้งที่นางโจมตีมันจะทำลายล้างโลกอย่างแน่นอน ฟุบ จู่ๆแสงสีทองก็ส่องออกมาจากร่างของจางลั่วเฉินและร่างของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีทอง แสงศักดิ์สิทธิ์สีทองไหลผ่านเส้นผมของเขาและเจตนาการต่อสู้ของเขาก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ด้วยเสียงคำรามของพยัคฆ์ เจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุได้รวมเข้ากับแขนขวาของเขาและวิวัฒนาการเป็นลายฝ่ามือพิเศษ เขาตีออกไปด้วยฝ่ามือของเขา เมื่อลายฝ่ามือถูกเปิดเผยภาพลวงตาของพยัคฆ์ฝางทองก็ปรากฏขึ้นบนร่างของเขา ซึ่งเต็มไปด้วยพลังอำนาจของราชาที่สามารถฉีกสวรรค์ให้แตกออกจากกันได้ ตุ้ม ฝ่ามือของพวกเขาทั้งสองปะทะกัน ดวงตาเสือสีทองของจางลั่วเฉิน และดวงตาที่เต็มไปด้วยความกังวลของไปชิงเอ๋อมองดูกันอย่างใกล้ชิด ตุ้ม ไปชิงเอ๋อยืนอยู่ที่เดิมโดยไม่ขยับเลยมีเพียงผมยาวของนางที่พลิ้วไสวไปในสายลมราวกับนางฟ้าในหิมะที่ปลิวไสว ในทางกลับกัน จางลั่วเฉินถูกส่งให้บินไปไกลหลายสิบลี้เขายังคงยืนตรงแต่เลือดสีทองไหลออกมาจากปากของเขา ดูเหมือนว่าเจ้าจะรอดจากการถูกฝ่ามือของข้าโจมตี ซึ่งหมายความว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าเจดภูตดำ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าจะรับฝ่ามือของข้าได้กี่ครั้ง ไปชิงเอ๋อวางมือข้างหนึ่งไว้ข้างหลังแล้ววาดวงกลมด้วยมือขวา ภาพอันยิ่งใหญ่ของธาตุทั้งห้าปรากฏขึ้นในฝ่ามือของนางคล้ายกับเจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุของจางลั่วเฉิน กงหนานเฟิงรีบวิ่งเข้าไปและปรากฏตัวระหว่างไปชิงเอ๋อและจางลั่วเฉิน หยุดยังมีวิธีลบความทรงจำของพวกเขาอยู่ ไปชิงเอ๋อถอนลายฝ่ามือของนางออกและจ้องมองกงหนานเฟิงเพื่อเป็นสัญญาณให้เขาพูดต่อ กงหนานเฟิงกล่าวว่า พวกเขาอ่อนแอเกินไปแม่นางไปไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกเขาเลย ข้าหรือว่าแม่นางไปต้องการฆ่าพวกเขาเพื่อปิดปากพวกเขาไปตลอดไป แต่การลบความทรงจำของพวกเขาก็ไม่เป็นไร เท่าที่ข้ารู้เส้นทางแห่งโชคชะตาสามารถฟื้นฟูความทรงจำได้ ไปชิงเอ๋อกล่าว กงหนานเฟิงยิ้ม แม้แต่เส้นทางแห่งโชคชะตาก็สามารถฟื้นฟูความทรงจำที่ถูกลบไปของผู้ฝึกฝนได้ภายในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น นอกจากนี้ หากเจ้าใช้พลังของเข็มทิศเทนโชเพื่อลบความทรงจำของพวกเขาแม้แต่สาธุคุณก็ไม่อาจฟื้นฟูความทรงจำเหล่านั้นได้ วิญญาณภาชนะอยู่ที่นี่ดังนั้นเข็มทิศเทนโชต้องอยู่ใกล้ๆนี้ เจ้าพกมันมาด้วยไหม ไปชิงเอ๋อถาม แม่นางไปฉลาดมากทำไมเจ้าถึงไม่รู้ล่ะว่าเข็มทิศเทนโชอยู่กับพี่ลั่วเฉิน กงหนานเฟิงชี้ไปที่จางลั่วเฉินอย่างเป็นธรรมชาติ จางลั่วเฉินเหลือบมองกงหนานเฟิงและพูดว่า เข็มทิศเทนโชอยู่กับข้าจริงๆแต่แม่นางไป เจ้าได้ตรวจสอบดูแหวนมิติของข้าเมื่อเร็วๆนี้ และข้าไม่คิดว่าเจ้าจะเจอมันใช่ไหม หากข้าต้องการหามัน ข้าก็จะสามารถพบมันได้อย่างแน่นอน ไปชิงเอ๋อกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้ามีสมบัติหลายพันล้านชิ้นติดตัวมาด้วยซึ่งหลายชิ้นมีวิญญาณภาชนะและพื้นที่จะเก็บภายในเจ้าจะใช้เวลาค้นหาเข็มทิศเทนโชได้นานแค่ไหน นอกจากนี้ ข้าอาจไม่ได้ซ่อนเข็มทิศเทนโชไว้ในระหว่างสมบัติเหล่านี้ มอบเข็มทิศเทนโชให้กับข้าและข้าจะละเว้นชีวิตของพวกเขาทั้งสองไปชิงเอ๋อกล่าว กงหนานเฟิงพูดอย่างใจร้อนพี่รั่วเฉินโปรดมอบมันให้กับนางเถอะท่านไม่มีโอกาสเก็บมันไว้ได้ ข้าคำนวณแล้วว่าทะเลปานของท่านยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ หากท่านยังคงต่อสู้ต่อไปทะเลปานของท่านอาจแตกสลายและการฝึกฝนของท่านก็จะสูญหายไป ท่านอยากตายไปพร้อมกับนางเหรอ ข้าเข้าใจว่าท่านต้องการปกป้องสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อพระราชวังเทพโชคตาแต่ตอนนี้เราอ่อนแอเกินกว่าจะต่อสู้ได้ในตอนนี้ เงียบไป จางลั่วเฉินจ้องมองเขาอย่างจริงจัง กงหนานเฟิงรู้สึกว่าตัวเองกระทำผิดเขาปิดปากเงียบแต่พึมพำในใจ นั่นก็เพื่อผลประโยชน์ของท่านเองทำไมท่านถึงจ้องมองเขม็งมาที่ข้าล่ะ จางลั่วเฉินหยิบเข็มทิศเทนโชที่ปิดผนึกจากทะเลปานระหว่างคิ้วของเขาออกมา เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งและยิ้มอย่างขมขื่น จากนั้นจึงส่งมันให้กับไปชิงเอ๋อ ฝ่ามือของไปชิงเอ๋อปัดเป็นไปทันใดนั้นอักขระค่ายกลที่จางลั่วเฉินไม่สามารถทำอะไรได้ก็พังทลายลงทีละอัน ภายในชั่วพริบตามันก็หายไป วิญญาณภาชนะภายในต่อต้านอย่างรุนแรงทันใดนั้นเข็มทิศเทนโชก็ปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ที่พร่างพรายออกมาพยายามที่จะหลุดพ้นจากฝ่ามือของไปชิงเอ๋อ ไปชิงเอ๋อไม่ได้ระงับวิญญาณภาชนะโดยตั้งใจแต่นางหันไปมองกงหนานเฟิงแทน กงหนานเฟิงยิ้มอย่างขมขื่นและพยักหน้าเขาพูดกระซิบบางอย่างกับเข็มทิศเทนโช ทำให้มันสงบลงและแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกยับยั้ง มันวางอย่างเงียบๆบนฝ่ามือของไปชิงเอ๋อ ไปชิงเอ๋อใช้พลังของเข็มทิศเพื่อลบความทรงจำของหยานหงตู่และหยานเจ๋อเซียนนางโบกแขนเสื้อและลมหนาวก็พัดหายไปพวกมันกลายเป็นลำแสงสองลำและบินเข้าไปหาโฮส ไปชิงเอ๋อจ้องไปที่จางลั่วเฉินและพูดว่า ข้ายังคงรักษาสัญญาของข้าอยู่ใช่ไหม หากเจ้าไม่รักษาสัญญาข้าจะสู้กับเจ้าจนตัวตาย จางลั่วเฉินกล่าว ไปชิงเอ๋อกล่าวว่าจริงๆแล้ว ข้าอยากรู้มากว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเจ้าในการช่วยพวกเขาไว้คืออะไรความทรงจำของพวกเขาถูกลบไปแล้วดังนั้นพวกเขาคงไม่รู้สึกขอบคุณเจ้าอย่างแน่นอน แสงสีทองบนร่างของจางลั่วเฉินหายไปเขาเช็ดเลือดออกที่มุมปากและพูดว่าทำไมล่ะ ทำไมอ่ะ เจ้าไม่ได้พูดแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วเหรอ ข้าพูดไปแล้วเหรอ แม้ว่าไปชิงเอ๋อจะฉลาดมากแต่นางยังคงดูสับสนในขณะนั้น จางลั่วเฉินยิ้มและกล่าวว่า ข้ากำลังทดสอบผลงานของเจ้าอยู่ ทันใดนั้นสีหน้าของไปชิงเอ๋อก็เปลี่ยนไปเย็นชา จางลั่วเฉินกล่าวว่า เจ้ามีพลังและฉลาดมาก และอาจกล่าวได้ว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของข้าในตอนนี้แต่ข้าไม่รู้จักเจ้ามากนักและต้องการรู้จักเจ้ามากกว่านี้หลังจากการทดสอบนี้ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้กลัวข้าเลย ความกลัวนี้อาจเป็นสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดที่เจ้าไม่ฆ่าข้า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าฆ่าหยานเจ๋อเซียนและหยานหวงตู่โดยไม่ลังเลทันทีเนี่ย ไปชิงเอ๋อถาม จางลั่วเฉินเงียบไปครู่หนึ่งและพูดว่า นั่นหมายความว่าสภาพจิตใจของเจ้าสมบูรณ์แบบและเจ้าไม่กลัวความเป็นความตายไม่มีสิ่งใดที่หยุดยั้งความตั้งใจของเจ้าได้ เจ้าคิดว่าข้ากลัวความตายเหรอไปชิงเอ๋อถาม จางลั่วเฉินกล่าวว่า ธรรมชาติของมนุษย์ก็คือการกลัวความตายอย่างไรก็ตามเจ้าไม่เคยสัมผัสกับความเป็นและความตายดังนั้นเจ้าจึงไม่รู้ว่าความตายเป็นยังไง ซึ่งทำให้เจ้ากลัวความตายมากขึ้นไปอีกนอกจากนี้เจ้ายังไม่ได้บรรลุความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของขั้นบัญชีโชเจ้าไม่ได้ก่อพายุเพราะเจ้ารู้จุดอ่อนของตัวเองและต้องการชดเชยมันใช่หรือไม่ หลังจากผ่านไปสักพักไปชิงเอ๋อก็หัวเราะและกล่าวว่า ในขณะที่เจ้าทดสอบข้าเจ้าไม่สังเกตบ้างหรือว่า ข้ายังได้วัดพลังที่พยัคฆ์ฝั่งทองสามารถปลดปล่อยออกมาได้ในปัจจุบันด้วย แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ จางลั่วเฉินถามไปชิงเอ๋อกล่าวว่า มันห่างไกลราวฟ้ากับเหวจากการเป็นภัยคุกคามต่อข้า จางลั่วเฉินเจ้าควรไปเถิด ข้าจะไปที่ไหนจางลั่วเฉินถาม ไปชิงเอ๋อกล่าวว่า ข้าได้รับคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงและเข็มทิศเทนโชแล้วตอนนี้เจ้าไร้ค่าเจ้าอยากไปที่ไหนก็ไปจากข้าได้ ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะข้าจะติดตามเจ้าไป จางลั่วเฉินกล่าว ไปชิงเอ๋อกล่าวว่าข้ากลัวพยัคฆ์ฝั่งทองแต่ถ้าเจ้าตามข้ามาข้าจะมีโอกาสมากมายที่ฆ่าเจ้าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวก่อนที่พยัคฆ์ฝั่งทองจะตอบโต้เจ้าไม่กลัวความตายหรือไง แน่นอนว่าข้ากลัวความตายแต่ข้าก็รู้ว่าเจ้าจะไม่ปล่อยข้าไป จางลั่วเฉินพูดต่อเจ้านำคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงกลับไปเท่านั้นและเจ้าจะปล่อยข้าไปได้ยังไง เจ้าเองก็ไม่อยากเปิดเผยตัวตนของเจ้าเช่นกันหากเจ้าปล่อยข้าไปคฤหาสน์นักเวทจะถูกเผาเป็นเถ้าถ่านทันที เหตุผลที่เจ้าปล่อยข้าไปเพื่อจับข้าอีกครั้งเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายและจับข้า3 ครั้งเพื่อให้ข้ายอมจำนนต่อเจ้าโดยสมบูรณ์ เพื่อไม่ให้ถูกจับตัวเป็นครั้งที่3ข้าตัดสินใจที่จะติดตามเจ้าไปเคียงข้างนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าอยากจะหาโอกาสและฆ่าข้าเหรอไปชิงเอ๋อถาม เราไม่มีความเป็นศัตรูที่ไม่อาจปรองดองกันได้ ทำไมข้าต้องอยากฆ่าเจ้าในความเป็นจริงข้าเองก็มีความคิดที่จะแต่งงานกับเจ้าเหมือนกัน เจ้ามีความคิดนี้เหรอ ไปชิงเอ๋อหยุดพูดกลางคัน นางก้าวไปเหยียบบนพื้นว่างเปล่าและเดินไปหาเฟยจงพร้อมพูดว่า เนื่องจากเจ้าตื่นแล้วอย่าแกล้งทำเป็นหลับ กงหนานเฟิงเดินไปหาจางลั่วเฉินและถามอย่างกระซิบ ท่านอยากแต่งงานกับนางจริงๆเหรอ จางลั่วเฉินมองดูเขาและผลักเขาออกไปเพราะเขาไม่อยากพูดคุย ต่อหน้ากงหนานเฟิงและจางลั่วเฉินเฟยจงมหาเซียนขั้นสูงสุดผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยครอบครองการฝึกฝนน่าสะพรึงกลัวตัดลิ้นของตัวเองและคุกเข่าลงอย่างนอบน้อมต่อหน้าไปชิงเอ๋อ ไปชิงเอ๋อเดินกลับมาและเฟยจงก็เดินตามนางไปโดยโน้มตัวลงเหมือนคนรับใช้ ไปชิงเอ๋อกล่าวว่า จางลั่วเฉินข้ารู้ว่าเจ้าฉลาดมากตอนนี้บอกข้าหน่อยสิว่าข้าจะเปิดทางไปที่พระราชวังเทพต้นกำเนิดได้อย่างไรโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของข้าได้ เจ้าจะต้องมีตัวตนใหม่ จางลั่วเฉินกล่าวไปชิงเอ๋อถามว่า ตัวตนประเภทไหนเจ้ายังไม่ได้ตัดสินใจเหรอหากเจ้าไม่ฆ่าเฟยจงและปล่อยให้เขาติดตามเจ้า เจ้าไม่ได้พยายามบอกทุกคนว่าจะเป็นผู้ฝึกฝนของศาลสวรรค์เหรอ จางลั่วเฉินถาม ไปชิงเอ๋อถามว่าใครคือเจ้าแห่งต้นกำเนิดในโลกมหภาคของศาลสวรรค์เหรอ ก่อนที่จางลั่วเฉินจะตอบได้ ร่างกายรูปลักษณ์ของไปชิงเอ๋อก็เปลี่ยนไปอย่างมาก นางเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นจี้ฟานซิน นางฟ้าและดอกไม้ และกล่าวว่า ดอกบัวสะท้อนจักรวาลศักดิ์สิทธิ์จะน่าเชื่อถือมากขึ้น นอกจากนี้ หากนางฟ้าร้อยดอกไม้เดินทางกับจางลั่วเฉิน ไม่มีใครจะรู้สึกสงสัย แม้ว่าพวกเขาจะทำ พวกเขาก็จะสงสัยเพียงว่า จางลั่วเฉินทรยศต่อศาลนรกหรือไม่ หากเจ้าต้องการติดตามข้า เจ้าต้องจ่ายราคา แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เอาแล้วไปเฉินเปิดก่อน
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน